สวัสดีครับ ตามรอยตามเรากลับมากันอีกครั้งนะครับ คราวนี้นะผมมาปั่นจักรยานออกทริปกับเพื่อนๆกันนะครับ กับ พันทิป Night Ride ซึ่งคราวนี้เราจะปั่นกันวันศุกร์นะครับ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆในกลุ่มเลย ก็จะเห็นได้ว่าในสมาชิกหลายๆคนก็อยากจะมาปั่นกันวันศุกร์กันบ้าง เดี๋ยวเราปั่นไปเที่ยวพร้อมกันนะครับ กับตามรอยตามเรา พันทิป Night Ride อ่าถ่ายภาพกันหน่อยนะครับ อ่า แยกแยกกันไปสาย บ๊ายบายครับ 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 เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พันทิป Night Ride นะครับก็จะปั่นกันในวันศุกร์นะ หลังจากที่ไม่ได้ปั่นกันมานาน คิดถึงวันคืนเก่าๆมากๆเลย เรานัดเจอกันที่หอศิลป์ตอนหนึ่งทุ่มนะ รวมพลกันเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มปั่นตอนสองทุ่ม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ จากการปั่นทริปตอนกลางคืนนะ จะต้องมีเลยนะครับ คือหมวกกันน็อก ไฟหน้าไฟท้าย ทางที่ดีก็ใส่เสื้อผ้าสีสดๆเลยนะ แล้วอย่าแซงหัวลากนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหลงทางกัน แล้วก็เคารพกฎจราจรกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านนี่ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับทริปปั่นในตำนานนะครับผม ตำนานอีกแล้วนะครับตำนานอีกแล้ว อันนี้ลองเปลี่ยนมาจากวันศุกร์บ้างนะครับ เพราะว่ามี มีน้า request ว่าอยากปั่นวันศุกร์บ้างนะครับผมประมาณนี้นะครับ เส้นทางวันนี้เหมือนที่โพสต์ไว้ในเฟซเลยนะครับผม ออกตรงนี้ไปถนนหลานหลวง ราชดำเนิน อนุสาวรีย์ชัย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ สนามหลวงนะครับ กระทรวงกลาโหมแล้วเดี๋ยว จอดพักที่เสาชิงช้านะครับผม จากนั้นตรงไปแล้วเจอคลองเลี้ยวขวานะครับ วิ่งไปเส้นหัวลำโพง นะครับพระรามสี่ ตรงไปอย่างเดียวเจอสวนลุมนะครับสวนลุม สวนลุมปั๊บเลี้ยวซ้ายถนนวิทยุนะครับผม วิทยุปั๊บตรงอย่างเดียวสุดทางนะครับ จะเป็นถนนเพชรบุรีเลี้ยวซ้ายนะครับผมเจอแยกประตูน้ำเลี้ยวขวานะครับผมราชปรารภดินแดง วิภาวดีรังสิต เดี๋ยวเราวิ่งไปรังสิตเลยไม่ใช่ไม่ใช่ วิ่งถึงท่าแยกท่าแยกลาดพร้าวนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราไปแวะกินที่แถวปฏิพัฒน์นะครับผม
เอาจากบ้านเลยแม่งเยอะนะไป
เพราะถ้าเราขี่ตรงไปอย่างเดียวห้ากิโลก็ถึงละแต่เลยต้องอ้อมนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวออกเลยไป
เส้นทางในทริปนี้นะครับก็จะอ้อมรอบเมืองเลยนะครับระยะทางประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลก็จากหอศิลป์เราจะไปสนามหลวงเสาชิงช้าหัวลำโพงสวนลุมวิทยุประตูน้ำดินแดงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเข้าวิภาวดียิงยาวเลยไปถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ไปจบที่ประดิพัทธ์
ให้เวลาหนึ่งนาทีครับผมหนึ่งนาที
หลังจากเราปั่นรอบเมืองนะมาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งได้นะแล้วก็ปั่นมาจอดพักที่ปั๊มปตทตรงวิภาวดีกันก่อนช่วงนี้นะครับใครจะไปแวะเข้าห้องน้ำหรือว่าจะไปเซเว่นซื้อขนมซื้อน้ำอะไรก็ทำได้เลยนะครับตอนนี้พักมาได้สักครู่หนึ่งนะก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็จะปั่นยิงยาวไปที่ห้าแยกลาดพร้าวกันเลยนะครับช่วงนี้ถนนโล่งมากๆทำความเร็วได้เลย
เราขี่จากทั้งจากบ้านมาทั้งหมดประมาณสี่สิบโลแล้วอ่ะ สามเจ็ด
อ่า
เออนั่นแหละ
ถึงแล้วประดิพัทธ์
เต๋าไปไหนน่ะ
ยี่สิบห้าโล
เต๋าไปอยู่ร้านไหนน่ะ
พอดี
เฮ้ยไม่น่านะ
ปั่นมาเหนื่อยๆนะครับก็ขอแวะชิมเล็กเกาเหลาเลือดหมูร้านดังของถนนประดิพัทธ์ซะหน่อยนะร้านนี้นะครับนอกจากมีต้มเลือดหมูนะครับก็ยังมีตืออวนเกี๊ยมฉ่ายด้วยนะแล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำใสด้วยอร่อยเลยทีเดียว
ป่าเทพเขาไม่เคยพูดลาวนะเขาไปเล่นตลกเขาก็ไม่พูดอีสานนะ
ให้พี่โอเล่
อ่าถ่ายพร้อมกันหน่อยนะครับ
พี่โอเล่ถ่ายรูปหน่อย
อ่า เดี๋ยวไปไหนต่อฮะ
กลับสาวรีกลับปทุม
แยกแยกกันไปสาย
แยก ไปเตรียมตัวครับเตรียมตัว
น้ำมังรอแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปปั่นจักรยานกับ พันทิป Night Ride ในครั้งนี้สนุกมากๆเลยนะครับผมได้เจอเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีเลยนี่ก็ไม่ได้ปั่นทริปกลางคืนมาโคตรนานเลยแล้วก็คิดถึงสุดๆเลยและพบกับตามรอยตามเรานะข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย